แต่จริงๆซินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยจะได้เป็นสามม้าในบ้านผมรวยถ้ามีสามม้าไม่พอก่อน ตอนนี้ก็พูดว่าแบบย่างกันร้อยรอบเลยอะค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะมีน้อยย่าง จริงๆลูกควรจะเกิดปีระหว่างปีม้า จะดีมากเลยแต่จริงๆซินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยจะได้เป็นสามม้าในบ้านผมรวยถ้ามีสามม้าไม่พอก่อนพอก่อน
แพ้เหนื่อยเลย
แพ้เหนื่อยแพ้รับบาป
เออใครมูเกี่ยวกันที่ต้องไปดูนู่นดูนี่ดูเรื่องต่างๆนานา
ระหว่างคิมกับพี่หมากเหรอคะ ว่าไงล่ะ คิมเป็นคนพาพี่หมากเข้าสู่วงการนี้เองคิมเอง
เออ
ชอบแล้วก็ชอบดูดวงไม่รู้เหมือนกันใช่ค่ะจริงๆก็แบบก็อยากฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ซีเรียสนะคิมเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าใครทักมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ
สบายใจ แล้วก็เปลี่ยนหมอ
เขาก็ทำบุญของเราเรื่อยๆก็ทำเท่าที่ทำได้ถ้าทักอะไรที่เราแบบเกินเอื้อมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทำ
อ๋อเปลี่ยนหมอ แล้วหมากมีบอกว่าเพลาๆหน่อยลูกเพลาๆหน่อย
ไม่นะตอนนี้เขาก็แบบมูตามแล้วเขาก็ตามใจมูเผื่อด้วย
เต็มที่
ทำให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหมากว่าไงบ้างถ้าเกิดจะมีแฝดหรือยังไงเขาเห็นยังไง
ไม่เลยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันคนนะคะเรารู้สึกว่าเรายัง manage อะไรแบบที่มากกี้ manage อะไรอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ nature เรามัน วุ่นวายขนาดนั้นไม่ได้
อืม
เพราะว่าย่าเนี่ยเอาจริงๆย่าคือได้ไปแค่วัดเดียวเพราะนางมาตามมาวันที่2ใช่ค่ะคือเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะแบบมาขออะไรอะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานเหมือนกันค่ะ
เออ
เรื่องงานเหมือนกันใช่ก็คือก็ทำงานไปก่อนค่ะ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ